ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแม่นรินทร์
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับห้า ตัวเน้น ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ จ่อหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ชุดสามตัว สามสี่ศูนย์
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ